สุดนะครับทุกผู้ชม ก็ปรากฏว่า รัฐมนตรีต่างประเทศมาริษเข้าหารือกับสมาชิกรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวา มี สิบสี่ คน มีทูตฝรั่งเศส นอร์เวย์ เยอรมัน เบลเยียม ผู้แทนสหภาพยุโรป ในกลุ่มนี้ มีประเทศผู้บริจาคเงินให้กัมพูชาในการเก็บกู้ด้วย เก็บกู้ทุ่นระเบิด อันนี้สำคัญนะวงนี้ คุณมาริษระบุนะครับ คือไอ้ที่เราพยายามจะอดทนอดกลั้นมาทั้งหมดเก็บหลักฐานก็เพื่อนำไปสู่จุดนี้นี่แหละ คุณมานิตระบุหลังหารือกับรัฐภาคีออตตาวาว่าประเทศเหล่านี้ สนใจมาร่วมรับฟังสถานการณ์ซึ่งตนได้แสดงหลักฐานที่ไทยประสบปัญหาการละเมิดข้อตกลงเรื่องการวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลในช่วงที่ผ่านมา โดยเฉพาะล่าสุด ก่อนจะคุยทหารไทยเหยียบไปอีกคนหนึ่ง นั่นก็คือพลทหารท่านหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชมฮะ
อืม
ซึ่งคุณมานิตระบุว่าใช้โอกาสนี้ ยื่นประท้วง แล้วก็เรียกร้องให้ภาคีอนุตาอนุสัญญาออตตาวาร่วมกันเรียกร้องให้กัมพูชามาชี้แจงในสิ่งที่เกิดขึ้น ได้ยื่นหลักฐานให้เขาไปแล้วรวมถึงยื่นข้อเรียกร้องอย่างเป็นทางการตามกลไกอนุสัญญาออตตาวาด้วย คุณมาริษยืนยันว่าในการพบปะนั้นทุกส่วนให้ความชื่นชมบทบาทประเทศไทย แม้ไทยเป็นผู้ถูกกระทำ
แต่เราใช้มาตรการตอบโต้ที่เป็นมืออาชีพ อยู่ในขอบเขตที่เหมาะสม แล้วก็ได้สัดส่วนกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น มุ่งเป้าหมายไปที่ทหารเพื่อยุติการรุกรานของกัมพูชาตามกฎหมายระหว่างประเทศค่ะ
โดยสรุป